สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family Kitchen ครับ ผมช่างเช็ครับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนครับ วันนี้พามาชมหน้างานการติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวปูน วันแรกครับ มาดูกันครับว่าหน้าตาของชุดครัวที่กำลังจะทำนี้เป็นลักษณะหน้าตาแบบไหนครับ แล้วก็ตอนนี้คือ ผมอยู่ที่อำเภอปากช่องครับ ตอนนี้มารับงานต่างจังหวัดครับ คือต่างจังหวัดก็รับด้วยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับว่าหน้าตาของชุดครัวชุดนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูรูปแบบก่อนนะครับ ครับ เป็นลักษณะครัว ประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวเคาน์เตอร์ นะครับ เตอร์ครัวปูน แล้วก็มีตัวเป็นตู้ไม้เป็นสูงนะครับ ครับ ในแบบเป็นตู้ไม้ นะครับ แล้วก็มีตัว ตู้ใส่เตาอบ ช่องสำหรับตู้เย็นนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเคาน์เตอร์ต่อมาครับ ต่อมา ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีไอแลนด์ด้วยครับ แบบก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับ นี่คือหน้าตาของรูปแบบที่จะทำของ ลูกค้าท่านนี้นะครับ หน้างานที่เตรียมไว้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกตำแหน่งปลั๊กไฟ ถ้ายังไม่ตรงตามตำแหน่งในแบบก็เดี๋ยวผมก็จะย้ายให้นะครับ อย่างเช่น ตัวท่อน้ำนี้ผมก็จะแก้ไขให้นะครับ ครับ อันนี้ก็ ไอแลนด์ ครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็ เริ่มตั้ง ลูกตั้ง กั้นแบ่งเป็นช่องๆแล้วนะครับ หลังจาก หาระดับแล้วก็ตีเส้นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ก่อแผงกั้น ไอแลนด์แล้วครับ ครับผม ตอนนี้ก็ วาง ลูกตั้งหรือว่าขาปูนกั้นแบ่งเป็นช่องๆเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางคาน เชื่อมเพิ่มความแข็งแรงของ ตัวลูกตั้งนี้นะครับ ตอนนี้ ต่อไปก็จะเป็นการ วางแผ่นพื้น ข้างในนี้ก็แล้วก็แผ่นรับท็อปข้างบนนี้นะครับ ครับส่วนฝั่งไอแลนด์ ก็ มีประมาณนี้แต่ฝั่งไอแลนด์ก็จะได้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยว ช่างไฟเขาจะมาร้อยสายไฟเพิ่มอีกทีหนึ่ง ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะย้ายตัวงานระบบประปาให้เข้าไปอยู่ ชิดผนัง ของตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตัดท่อเตรียมไว้รอละเหลือแต่ ซื้ออุปกรณ์มาต่อนะครับ เดี๋ยวก็ให้ดูโดยรวมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ครับผม นี่ก็ วางแผ่น โครงสร้างรับท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ครับ มีเตรียม ตัวนี้เตาก็จะเป็นเตาแบบตั้งบนท็อปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปูกระเบื้องภายในนะครับ ครับส่วน ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างเจ๊กรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับ วันนี้ผมจะ มาลองทดสอบ ตัวความแข็งแรงของโครงสร้างครัวปูน กึ่งสำเร็จรูปของผมที่ผมทำนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยนะครับโดยการแบบ ปีนขึ้นไป เหยียบบนเคาน์เตอร์นี้ให้ดูครับว่ามีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมอาจจะเริ่ม ตัวที่เล็กที่สุดเลย ของเพื่อนนะครับ นี่นะครับ ครับ ตัวโครงสร้างของผมนี่คือข้างในของปูนเนี่ยก็ยังมีเหล็กอยู่นะครับแล้วก็ คานตัวนี้ก็มีเหล็กด้วยนะครับ ก็ถ้าตัวที่เล็กที่สุดก็ยังสามารถที่จะเหยียบได้นี่ตัวที่เป็นแผ่นใหญ่ ที่เป็นตัวรับท็อปแผ่นใหญ่พวกนี้ก็ รับน้ำหนักได้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองเดินให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือปูนนี่ต้องเซตตัวก่อนก็คือเมื่อวานนี้ผมก่อไว้วันนี้ผมมาลอง ขึ้นให้ดูครับ เหยียบกระโดดได้เลยครับ ครับก็เดี๋ยวลองตัวนี้ด้วยเลยนะครับ ครับผม ก็โครงสร้างปูนที่ผมทำนะครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงก็คือ เป็นเม็ดโฟม EPS ผสมกับ คอนกรีต ก็คือปูนซีเมนต์เนี่ยแหละครับปูนซีเมนต์มาผสมกับ เม็ดโฟมแล้วก็ต้องมีน้ำยาด้วยนะครับน้ำยาในการประสานตัวเม็ดโฟมแล้วก็ตัวคอนกรีตเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ เสริมเหล็ก ใส่เหล็กด้วยนะครับ ใส่เหล็กข้างในตัวแผ่นโครงสร้างของตัวนี้นะครับ ใส่เหล็กแล้วก็ตัว ที่เป็นลูกตั้งแบ่งเป็นช่องๆของโครงสร้างปูนของผมตัวนี้ก็ใส่เหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวคุณสมบัติของตัว EPS ก็คือเขาจะ ลดน้ำหนักตัว ปูนด้วยนะครับลดน้ำหนักตัวปูนแล้วก็ ติดไฟแต่ไม่ลามไฟนะครับตัว EPS แล้วก็ จริงแล้วนี่ EPS นี่ก็ มีการนำมาทำเป็น โครงสร้างของโรงแรมกั้นระหว่าง เป็นห้องอย่างเช่นห้องน้ำอะไรเนี่ยเพื่อที่จะลดน้ำหนักของตัวโครงสร้างของตัวโรงแรมของเขาด้วยนะครับที่ผมเคยเห็นเขาทำนะครับ ก็ ส่วน ก็จะอธิบายแล้วก็บอกว่าโครงสร้างของผมมี ก็ประมาณนี้นะครับว่ามีความแข็งแรงอยู่ในตัวของเขาด้วยครับ ขนย้ายก็ลดน้ำหนักตัวในการขนย้ายได้ด้วยนะครับนี่คือผมขนมาเป็นแบบเป็นแผ่นยาวนะครับยาวประมาณ2เมตร40 เซนนะครับแผ่นหนึ่งที่ทำได้นะครับ แล้วก็ผมอธิบายโครงสร้างเพิ่มก็ได้นะครับแล้วก็ ตัวโครงสร้างของผมนี่คือผมหล่อเองที่โรงงานนะครับผมไม่ได้ไปสั่งซื้อที่ไหนนะครับแล้วก็ผสมหล่อกันเองนะครับ ตัว ขาปูน ขาตัวลูกตั้งของผมนี่มี ระยะห่างหรือว่ามีความหนาอยู่ที่3เซนนะครับแล้วก็ถ้ารวมปูกระเบื้องด้วยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ5เซนนะครับที่ผม ทำให้ขาปูนช่องปูนเล็กลงเพราะว่าลูกค้าจะได้พื้นที่ในการ ใช้สอยหรือว่าใช้งานตัว ในพื้นที่ของตัวเองได้มากขึ้นนะครับถ้าเป็น โครงปูนที่ทำด้วยอิฐมวลเบาหรือว่าเป็นอิฐมวลแดงที่ว่าต้องฉาบด้วยเนี่ยจะเสียพื้นที่เยอะกว่าตัว โครงปูนที่ผมหล่อเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับว่าอยากให้ลูกค้าได้ใช้พื้นที่ได้เต็มที่ได้ให้ได้เยอะกว่าโครงปูน ช่วงแรกๆที่เขาทำกันมานะครับ แล้วก็ข้อ2คือทำให้มีข้อแตกต่างตรงที่ว่าเคาน์เตอร์ของผมจะทำเป็น step ตอนที่เรา ยืนประกอบอาหารหรือว่ายืนทำกิจกรรมบน เคาน์เตอร์เนี่ยจะได้ไม่เกะกะตัวทั้งตัวหน้าบานแล้วก็อาจจะมือจับด้วยนะครับจากที่เคยทำมาก็แบบนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ step คือแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับอันนี้คือตัว step ของโครงสร้างปูนนะครับ อันนี้คือ แผ่นรับ top นะครับแรก จะยื่นออกมา ครับอยู่ที่59เซนนะครับที่ผมรอเอาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ นิดนึง อยู่ที่55เซนนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับ กับความสูงที่รวมกันแล้ว อยู่ที่ประมาณ 82.5 ต่อไปก็จะมี top อีกประมาณ 2 เซนนะครับ มีปูนด้วยก็อยู่ที่ประมาณ 80-85 เซนนะครับ ส่วน ตัวลูกตั้งที่เตรียมไว้ก็อยู่ที่ 77 เซนแล้วก็เป็นฐานนะครับ ความแข็งแรงนี่ก็เกิดขึ้นจากตัวคานตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวคานที่ผมรอไว้ ตัวนี้ครับเป็นคานเชื่อม นะครับ ครับผม ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอธิบายถึงความแข็งแรงแล้วก็คุณสมบัติของตัวโครงสร้างของผมนะครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ เผื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้าที่กำลัง หา ช่างที่จะมาทำตัวครัวปูนนะครับผม ว่าควรจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบไหนถึงจะใช้งานได้ เหมาะสม กับห้องครัวของลูกค้านะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังหาช่างอยู่นะครับผมเป็นแนวทางได้นะครับเอาไปเป็นแนวทางสำหรับ ช่างที่กำลังมาทำงานชุดครัวให้กับลูกค้าอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าผมมีผลงานโครงสร้างครัวปูนที่อาจจะแปลก ตาขึ้นไปหรือว่า ชุดครัวที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเผื่อว่าเป็นแนวทางให้กับ ทุกท่านนะครับขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ